ทีมค่ะ
สวัสดีครับเป็น FC สาวน้อยวันแพงครับพอๆกับนนท์ชลน
มามามา
Official ครับ
เขาลูกท่าน
บอกเพิ่นเด้บอกเพิ่นเป็นไทยเด้สวัสดี
เรียบร้อยแล้ว
เอาบ้าน
ครับ
สวัสดีครับ
เบิดบอก
สวัสดีอาจารย์บัสแล้วก็น้องเบียร์นะครับ
หอดปาก เป็นจะได้เกาะคือผ้า
บ่แม่น บ่แม่นลงทานในบ้านกับพวกตัวนั้น
สวัสดีคุณพ่อครับ
คือผ้ากันหนาไซหนาสดหนาไซแท้เอ้า
เอ้ย
หน้าสดหน้าใส
หนึ่งสองสาม
ผมว่าสามผมได้สาม
เขาก็เลยนะ
ผมน่ะ
อีนี่แกขี้ดังไหม
ผมนี่สาม
มึงได้จักดอก
เคยนอนหลับ
มันดูถูกผมพอมันดูถูกผม
ปา ดอีนี่เนาะจะซื้อบางนี่ได้สาม
แน่น
บอแมนเซิร์งตุ๊กตาอย่างเนาะมึงเนาะ
คือว่าแบบนี้ปะ
อ้าว
เอาก็
เอาคือว่าแบบนี้เอา
เขานอนนี่นี่นู่นรับปึ๊บปึ๊บรับปึ๊บสื่อของมาบอก
ปาด หน้ามึงคือขาวแถวพวกนี้
ครับเขาจะ
บอกแล้วมึงต้องเสื่องดูดู
เห็นบ่
เออคนไหน
ลาสีออกแล้วแมันพอเจ้าบอกเล่าแน่นี่ละ
ล่าสีออกเลย ล่าสีหำโอ้
พี่น้อง FC เดี๋ยวข่อยขออธิบายพี่น้อง FC มือได้ที่เจ้าเห็นข่อยออกกล้องเลยเลยดำๆมือนั่นเด้อ
บริเซิง
แมน
นี่
นี่ละต้องอธิบาย FC เข้าใจ
ถ้าถ้ามือให้ดำตกถั่วจันบาท
แมน
โอ้
มันเกี่ยวยังกับใคร
เอาเจ้าบทเซิงเขาเนาะ
นี่แล้ว
ผมเฮ็ดให้ดูนะสิว
ฮะ
อันนี้
บ่มีแล้ว
จ้า
สิวบ่มีแล้วเด้
ไถสิวออกมือเลยบ่
แม่นสิวสิวออกเกลี้ยง
สิวไฮ
เอาหยังไถอ่า
นะ เดี๋ยว
นี่ต้องอธิบาย FC เขาใจได้ที่เห็นแหล่ๆดำๆนั่น
เออ ต่อไปนี่บ่นะบอกอย่าเข่งเครียด
โอ้
เครียดเซิงเครียดเซิงเครียดเซิง
บู๊ย
มันก็สิเครียดอยู่บ่เซาเด้พ่อ
อีหลี มันคือจังพอแล้วบอก
ฮะ
มันสิเครียดอยู่บ่เซา
อีหลี
บ่บ่ต้องเครียดเซิงเครียดเซิง
ยามยามเครียดเด้
เออ
เครียดเซิง
มันก็สิเครียด
เจ้าสิมีแห้งบ่เท่านั้นล่ะแต่นี่ก็ปิดวงบ่ได้บัดนี้
บ่ล่ะ
บ่ได้พากได้บัดนี้
แต่ว่า
อืม
อุ้ย
หน้าตาเราก็สดใสอีหลีเด้พอสดใสปะคะ
สดใสเด้ได้เซิงเนาะ
เนาะผู้ใดสดใสก็ไปเอา
อืม อีนี่สดใสกว่าอีนี่นอนอีนี่นอนซื่อๆเด้
ดี โอ้
อีนอนแล้วไปบาท
เห็นไหมรู้ไหมเห็นไหมรู้
แล้วไปบาท
บ้านก็ถูถูกกันตั้งแค่
เดาจะเกือบพูดแหละเดี๋ยวเดาซับกันแล้วเลย
บ่
เออ
โอ้คลิปนี้ไร้สาระมากเลยพี่น้อง
เออ
แต่ว่ามีสาระอยู่
เออ
มีสาระเซิง
มองมันเกิดเออนี่ละ
โอ้ ย
เอาพ่อพอหลังจากทั้งพ่อถามผมแล้วผมอยากถามพ่อได้ป่ะ
เออ
พ่อตั้งแต่เปิดวงมานี่พ่อเอานี่ไป
อันนี้
เอานี่ไป
อืมบอกมาเลยเฮาเป็นคนอีนี่อยู่แล้วเฮาเป็นคนตรงๆอ่ะ
บ่จัดไปจัดไปเอา
เออจัดไปเออ
บ่ได้จัด บอกตรงๆเลย
เอา
ไม่มีเวลาเลย
โอ
เพราะว่าถ่ายคลิปตลอด
้
เคยคลิป
บ่ได้จัดเลย
แต่ว่าเรามาเป็นอาหารตามในโทรศัพท์เราหลายๆส่งมาติ้งติ้ง
โอเค
แมนแมนแมน
เอ้ยแต่ละรูปดิ
ที่โอ้ที่อุ้งยิงบอกมื้อนั้นบอก
เออ เออนั่นแหละ
ซ้ำนี่น่ะ
แล้วส่ง
บ่ บอกง่ายๆบ่ได้เซิงเลย เพราะว่าเอ้าก็เห็นกันอยู่ซุมื้อแหม
เออ บอกง่ายๆ
นี่นี่นี่
เออ
เออ เออ
ไม่ยังอ่ะ
เออ
นี่นี่คือหยังเอา
เงียบแล้ว
โอ้นี่ครับตลด
บอกเกี่ยวบอกเกี่ยวมันก็ต้องได้เซิงละขนาดว่าซุ่มนี่บ่ได้เซิงเทื่อมันก็ยังได้เซิง
เออ
ว่า
ไปบ่เป็นแล้ว
ไปว่าเราจะยังไม่ฟัง
ไปว่าเป็นครับไปไหมเพราะว่าสิบแปดบวกไปว่าเป็นครับ
บ่
พระเอกเราอยู่ในศีลในธรรมเนี่ย
เดี๋ยว
แม่นเรียนแต่สิเรียนแต่สิบวช
โอ้ยอย่าว่า อย่าว่าอยู่ในศีล
คนอยู่ในศีลในธรรม
บักนี่แหละอยู่ในศีลบ่ได้อยู่ในศีลในธรรมหรอกบักนี่แหละอยู่ในศีล
มันจะ
มันอยู่ในศีลในธรรมเนี่ย
อยู่ในศีล
อาทิตย์หนึ่งได้จักเถื่อ
อาทิตย์หนึ่งมันมีอาทิตย์หนึ่งมีเจ็ดมื้อ
เอา เจ็ดมือ
คูณคูณสี่
ปาดเขาพูดปาดเบียร์
ฟังเผาเลยพอหลุดนี้เผา
เอาไป
เผาเลยหลุดนี้เผาเลย
หลวงจานบาท
กล้องยังมัน
ป้าเพิ่นคุณทีโอ้ตายแล้ววินหัว
เข้ากล้องยังมัน
ของมึงได้แต่เปิดวงกับปิดวง
โอ้
เอามีดมาตัดให้เป็กเอา
กันที่แบบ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 
ได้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 
ไม่ได้ว่าให้เฮาเนาะ
ปาดคูณสี่ไหม
เอาอย่าว่าเด้อ
ปัญญามห้องกากาก
เฮ้ย เดี๋ยว
อยู่กี่ละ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 อ้ายมันว่า
อันนี้คือเรื่องจริงเนี่ยในเฮาเสือเนี่ยเฮาเสือกัน
เออ อันนี้เรื่องจริงป่ะวะ
ย้มขนาดเป็นบ่ย้มแค่นั้นบ่
ล้าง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 ก่อนเดี๋ยวเป็นหอย
ป้า
นี
เบิด
่
ป้า
โอ้
อ้ายดักก็ดักเบิดอ้ายลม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 ้
โอ้ โอ
ป้าอีนี่มันตัวกูเนาะเบียร์ถึงกับตกเก้าอี้เลยครับเกิด
โอ้ย
นี
อะไรขึ้น
โทรศัพท์
่
เดี๋ยวได้คลิปข่อยเตรียมเอาไหมเอาไหม
ยิบดิ
โอ้ยบ่ได้ภาพเด็ด
บ่วาดวาดวาดเอาไหมบ่
โอ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
วาดเอาไหมบ่
บ่ได้ภาพเด็ดได้บ่
ได้อยู่
วาดคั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 ดเอาไหม
เดี๋ยว
เอาไม่บ่เอาไม่บ่
เอ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยว
บ่บ่บ่ได้บ่ได้
บ่ได้บ่ได้บ่ได้
มาลงคลิปกัน
มันบ่ได้มันบ่ได้
ผมก็จูนแต่ว่าเดี๋ยว
คัน
ถึงกับ
คันเดี๋ยวเบาเนาะ
จังจังสี่แล้วบ่จังว่า
เออนั่นละ
จังสี่แล้วบ่
ไปแล้ว
โอ้
คันเดี๋ยวเบาไหม
ไปยิกไปยิกดังผมขูดพร้อมเล็บยาวๆบัดนี้เนาะ
บ่แม่นบ่บ่แม่นเข้าอะ acting เข้าบ่จัก
เออบ่ละ
ไปกิน
เขาก็เขาก็สิมีความรู้สึกเขาบีบคักเลย
หนวดไอ้
ฮะ
ดิ
เพราะมันหน่อยเด้มันอัน
เบิ่ง เบิ่งเบิ่งหนังหลายเด้นี่แล้ว acting
อีพ่อแม่เสือ
ปานไปอยู่น้ำกัดเนาะปานไปอยู่น้ำเขาเนี่ยเขาก็เก็บให้อยู่
มันมาต้องอ่านดอกสันดานดอก
บ่เพิ่นเพิ่นก็เก็บให้ผมอยู่
หน้าตาเราจริงจัง
อืม
ย่านผมหนาลานะ
ไง
อาจารย์บาท
ย่านย่านผมหนาลาเราก็จีกให้อยู่เด้เราก็อื้
เอา จาก
โอ
อสินะ
้
บ่เรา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 มีเขาเอ่นว่าคนมีส่วนร่วมแต่ว่าบ่มีแห้งดอก
แล้วก็
โอ้
อีพ่อแม่สู่
เขาเอ่นว่า acting acting มันดี
อีพ่อแม่สู
เอ้ย
ไปเรียน่มาแต่ใจวะเรียนได้กี่มาแต่ใจวะ
ตุ๊กตุ๊กตาท้องของเขาด้วยนี่
บ่เขาก็เขาก็กิ๊ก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 สิอยู่เด้
คือว่าถือว่าให้เกียรติสามีอยู่แปลว่า
โอ้
เออเขาเอ่ยไปกันให้เกียรติ
acting ดีถ้าสมมติว่าแล้วไป มันก็สิบ่บ่มีอารมณ์แหม
บอกเขาเห็นเลย
เคยเห็นอยู่เนาะ
เนี่ย
ว่าแล้วก็ยิกผมอยู่เห็นว่าก็เออก็ดีใจอยู่
เออเขายิกซื่อๆจักมือเขาจะตีนตำโอ้
ดีแม่นยิกดีใจอยู่แต่
อีพ่อแม่
แต่ว่าหนามันขาวขึ้น
เออ
เออก็ก็มี
มืออื่นอยุดอีกในมือนี่
เอออยู่
มือนี้แล้วโอ้ตาย
มาอีกแล้วมึงบ่อยู่นี่ละ
พักอยู่นี่ได้บ่
สิสินอนอยู่นี่ถ่ายคลิปสิบ่ไปใส่
นอนอยู่ที่ไหน
เอาเขาสิพักแรมมื้อติ
บอก
มาสิพักแรมสีเขาคือว่าหนึ่ง
เขาบอกแล้วบ่
บ่รู้
อ๋อแต่ว่าพักอยู่นี่เหมาะเด้
แต่ว่าก็เดาไว้ แม่นเพราะ
พักอยู่นี่เหมาะ
เหมาะ
เจ้าวาดเพิ่นใจดี
แม่นเราเบาดี
เพิ่นบอกว่าห้องน้ำห้องนอนนี่เพิ่นจัดให้
เพิ่นไหนคนมาเอิญมาตามไปกินเขาวสามเทือนนี่ล่ะ
อืมแต่ว่าหลังจากมืออื่นเราก็เป่านี้ในสูเราว่ะ
แม่นห้องน้ำ
โอ้ว่างั้นมือนี้ก็เลยดีมือนี้
ต่อไฟมาแต่ไสเฮ้ย
บ่มีไฟเด้
แต่ว่าผมก็คิดยากอยู่
ต่อ
เปิดรถเอา
ต่อจากนี่ก็ได้บ่
บอมันมีไฟอยู่ มันต้องมีไฟล่ะ
สายไฟผมประมาณ
ต่อเขาก็ได้เน้นแต่ สาลานี่ก็ตอน
สายไฟผมมัน50เมตรฮอดอยู่
แต่ว่าบ่ได้ตอน
โอ้ของพ่อกับกิโลหนึ่งพุ่น
นั่นเห็นว่าไปได้เฮา
ฮะ
ของเฮากิโลหนึ่งเหมือนสายไฟเฮา
เอา
ไปได้ไปได้
เออ
นักมันบ่
บ่เรา
แมนเออเออ
บ่แม่น บ่บ่บ่แม่นหนักบ่แม่นหนัก
เออ เออเออ
เอ้า
ยังล่ะ
ได้ได้
เราลืมไป
อีรถนี่ก็หนักตัวละมันบ่ได้ยาวเลย
เราลืมไปปั๊ม ลืมไปปั๊มกิโลนึงเราสิกลับไปเอา
ตาคูณสี่ไหม
ฮะอันนี้วันเหลียวอยู่
คนยังประทับใจว่าเจ้าเยอะ
เข้าใจ
เออ
กูจี
อยู่
เมืองผม
บ่
ในศีลในธรรม
เมืองผมจอยเบิดเนาะ
คูณ คูณสี่นี่นอนเด้อ
คุณ
คนที่แน่นอน
คูณสี่นี่หาทางเขางานเลย
นั่นหลับนั่นหลับคุณดี
นอนรับคูณสี่เอาเอาเรื่องหัวหมดกันไปพี่น้องได้นะฮะจะมากินอาหารหรอบัดนี้
เอา
เอา
กินอาหารอย่างอีกบัดนี้
เดี๋ยวคนเอาไว้
โอ้
เอาเบียร์จะไปหากินหมาเด้อ
แข็งกระดอกกระดูกอ่อนคอ
เอา อย่าว่าเด้อ
ก็ว่าอยู่เอา
ขานี่
อย่าว่านี่บอกเพิ่นเอิ้นเขาไปกินเพิ่นเอิ้นเอิ้นเอิ้นสามเทียสี่เทีย
ว่าละ
ไปแม่
มันเอามาบัง
อยู่โลกขั้วแล้วเขาถอดปลาตำฮงแซ่บแสบ
นั่น
แมน
พักเริ่มผัวแซ่บแสบ
กินละ
ฮะ
หืม
พักเริ่มผัว
บ่กล้ากิน
บัดสิไปกินคือกันแหละแต่ว่าเขาบ่กินเขาก็ลืมอิยู่
น งจะไปกินนั่งนี่นี่แหละ
อุ้ย
เออ
อุ๊ย
จะไปกินกายยังก่อน
ก็ลืมอยู่
อืม
มันลืมในเอิญเอาข่อยมาเสร็จ
อืม
มืออื่นนี่แหละเขาจัดตังค์อีก เอามีสูตรเด้อมือนี้เด้อ
เออ
หาเรื่องคิดอีกเลย
ข่อยก็ว่าสันดอกก็ขึ้นอยู่หาเรื่องขึ้นอยู่
คิดเลย
อืม
คิดเลยแบบว่า
คือหาเรื่องผิดได้
เออ
เนาะมันเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูสิบอก
มันจังมีสีสันเนาะ
ป้า
เออ เดี๋ยวกูสิหาบอก
บ้านนี้รอบนี้เฮ็ดคือแมวดิ
นะ
กูจักแมวยามมันเฮ็ดกันให้ยังไงเอา
กันไรแล้วกันไร
เออ
เออเนาะ
ไปจับเบิ่งแมวตาตันได้เย้
ฮะรับรับอะไรเลยเอาพี่น้องครับพอกันคลิปหนาอยู่ดีไม่ให้สุขทุกคนครับ
ไอ้ครับ
ไข่ดอกรวนอันขั้นหน่อยมัน
โอเคครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ครับม่วนๆครับพี่น้องม่วนๆฮาๆ
ขาเราสั่นมันอยู่ที่ ครับ
รับกันบ่รับกัน
ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
กำมาแล้วก่อน